ริพงษ์ยอดสิงห์นะครับผมวากาเมะเป็นอย่างไรเรียนเชิญครับพี่ครับ
อ่าสวัสดีครับท่านประธานแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับส่วนมากมีแต่พี่ ผมก็คงเป็นน้องสุดท้องแล้วมั้งครับตอนนี้ ก็ผลิตภัณฑ์วากาเมะที่ที่ลองทานดู รู้สึกได้ว่าสองเม็ดแรกที่ทานเนาะก็ หลับสนิทแล้วก็ตื่นมาก็รู้สึกสบายอ่ะมันไม่ปวดไม่เมื่อยมัน เออรู้สึกดี พอครั้งที่สองครั้งที่สามมาเส้นเอ็นที่เคยปวดตาม ตามขาตามอะไรเวลาเราออกกำลังกายใช่ไหมครับ ออกกำลังกายไปวันหนึ่งก็ ก็ต้องแบบ หยุดไปหลายวันนะเพราะว่า
อืม
อาการของของการคือเราเริ่มอายุเยอะ พวกฮอร์โมนต่างๆมันก็เริ่มน้อยพวกอะไรไขข้ออะไรมันก็เริ่มน้อยการเสียดสีมันก็เยอะขึ้น รู้สึกว่า มันจะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นมาเลย แล้วการมันความเหนื่อยความอะไรที่เมื่อก่อนอะแป๊บเดียวก็เหนื่อยละทำอะไรแป๊บเดียวแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเออเราเราทำงานได้
อืม
ไม่มีปัญหาเลย เพราะผมทานคู่กับอ่า
อืม
พี เอ็ม พี เอ็ม Coffee เนาะ มันก็ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้ก็โอ้
อ๋อ
รู้สึกกระชุ่มกระชวยอืม ถ้าจะพูดไปวัยรุ่นก็เรียกว่าอื้อหือกำลังห้าวเลย
<chuckles>
<laughs> แล้วก็อ่าแม่แม่แกก็บ่นบ่นว่าแกปวดนู่นปวดนี่บอกอ่ะ อ่าแม่ลองลองทานนี่ดูอะไรเขาถามเออลองทานเถอะ แก้ปวดแก้เมื่อย
อืม
วันแรกที่แกทานก็ สองเม็ดเลยตอนก่อนนอน
อืมอืม
ถามว่าตอนเช้าเป็นไงบ้างครับ แกบอกเออมันนอนหลับดีนะ หลับสบายมากเลยรู้สึกไม่ไม่เหนื่อยไม่อะไรเออ
อืมอืมอืม
เช้ามาปกติ พอวันที่สองมาเป็นไงบ้างปวดตรงไหนบ้างอืมดีขึ้นนะ
อืม
เมื่อก่อนนี่มันจะเหมือนกับ มันปวดตรงนู้นปวดตรงนี้เออก็มันก็เป็นเหมือนกับเราที่เราเป็นนี่อะไร ก็บอกเออแม่เนี่ยวางอยู่ตรงเนี้ยทานทุกวันเลยนะอะไร
อืม
อืม ครับ แล้วสิ่งที่ได้จากวากากาเมะนี่ก็คือระบบขับถ่าย ยอมรับเลยว่าคุณจะทานเปรี้ยวทานเค็มทานอะไรมาก็ช่างอะ เมื่อก่อนผมนี่ทาน อาหารรสจัดชอบอยู่แล้วพวกลาบน้ำตกพวกอะไรเงี้ยผมทานเหล้าทานอะไรผมทานบ่อย
อืม
ก็ เช้ามาโอ้โห ท้องไส้ปั่นป่วนแต่ทุกวันนี้ ปกติครับ ดีมากแล้วก็มันไม่บิดไม่ปวดไม่เหมือนกับว่ามัน มันสารพิษมันดูดซึมสารพิษอะ จากร่างกายเราอะครับมันมันดีครับ
อืม
กระเพาะเราก็ ดีมันมันมันเบาเมื่อก่อนทานทานอะไรไปโอ้โหกระเพาะ ลมเต็มท้องอ่ะอูอากอูกาก
อ๋อครับ
แต่ทุกวันนี้
อืม
ดีไปหมดดีจริงๆผมยอมรับว่าอืมผลิตภัณฑ์นี้คือถ้าเรา ทานคู่กับ coffee หรืออ่าพร้อม coffee ผมว่า มันจะดีหนึ่งก็คือลดช่วยลดน้ำหนักเราด้วย ใครที่น้ำหนักเยอะๆ
อืม
ถ้าทานตัวนี้เข้าไปด้วยควบคู่กัน แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ทานหลังหลังอาหารจะดี เพราะว่าบางคนทานแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องแบบเหมือนเหมือนอ่าพี่ๆหลายคนที่ที่บอกว่าโอ้ทานตอนเช้าแล้วเหนื่อยมาก
อืม
เพราะว่าไม่หิวข้าว ไม่อยากจะทานอะไรเออใช่ครับ
อืม <laughs> ครับ
เออ ก็เลย
อืม
ก็แนะนำว่าให้ให้ทานข้าวรองท้องก่อน แล้วก็ค่อยทานกาแฟ มันก็จะช่วยให้เรากะเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ควบคุมน้ำหนักได้ครับ
อืม
วากาเมะตอบโจทย์ครับ สุดยอดเลยครับวากาเมะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพี่ศิริพงศ์ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมครับผม
นี่แหละครับก็คือผลตอบรับของ